อันนี้ก็เป็นสูตรเหยื่อที่ใช้นะครับ จะไปตกปลานิลพวกนี้นะครับ ที่ เขื่อนกระเสียวครับ จะใช้เป็นเนี่ยครับ มะพร้าวนะครับ มะพร้าวคั่วนะครับ แล้วก็เป็น เหยื่อตกปลานะครับ ของน้าบอยนะครับ สิงห์นรงค์นะครับ สูตรเข้มข้นครับผม แล้วก็เป็นลำร่อนละเอียดนะครับ เจ้าพระยา ใช้4อย่างเนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูครับ ผสมไปเดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่อง เดี๋ยววัดกันหรือเดี๋ยวรู้ ไปแพเดียวกันนะครับ แต่คนละสูตรเดี๋ยวสนุก น่าจะมีเดิมพันนะเนี่ย
อะไร
สัก10,000นี่ครับ เหยื่อสีจืดๆครับ อันนี้เหยื่อสีเข้มๆโหเตะจมูกดีจังเลย ฉุนกึก เดี๋ยวรู้
ข้างหน้าเด้อ
บายครับ เตรียมไปลุย เขื่อนกระเสียว เดี๋ยวถามน้าออฟก่อน นะ
ครับ
โหไปดมยาดมมาแย่ไงเนี่ย
เหมือนจะเป็นหวัด
เป็นหวัดหรือเป็นไร
โควิด
อือฮึ
ออกไหนมาเนี่ย
ไปใหม่เขื่อน
เขื่อน อะไร
ที่คนชอบอ่ะ
อะไรวะ
เสียว
ไป ฝนตกนะครับ น้องออฟทำไงเนี่ยฝนทั้งนั้นเลยอะ
โอ้โหมาเป็นไรเจอแต่ฝน
ฟ้ารั่วเลยเนี่ยอย่างนี้ปลามจะกินไหมเนี่ย
ลองดู
เดี๋ยวดูอากาศดูฟ้าอย่างนี้นี่ตายแล้ว นี่ครับ พายุเข้าพอดีแล้วครับ ลองดูฟ้าฝน ใช่ไหมไอ้หนู
ครับ
ดูสินะ
ว่ายน้ำไปแค่นี้
เปล่า
ผมว่ายไปนู่น
ลุยเดินให้เดินลุยลุงกำนันให้เดินลุยไป
แล้วนกอะ
โอ้โหดูแพ เอา ไป หนุกจัง
เออไปช่วยมันเราจะมาดูว่ามีคนนี่ เอ๋อยู่วันนั้นนี่
จ้า
ไม่ไปคิดอะไร
เออ
ไปแล้ว
นี่ไงกระดึงเนี่ย ขึ้นดิ
แป๊บนึง
เดี๋ยวที่ดันให้มันพ้น ดีไปก่อน
ไปแล้ว
มันจิกหน้า
เรายืนหลังก็จบไปเนี่ย
เอออยู่หลังหน้าก็หน่อย
โอ้โห เนี่ยยืนข้างหลังก็จบไปนะ
อะไรจุ่มน้ำแล้ว
เออแทม เออขึ้นไปเลยดึงเลย
เดี๋ยว
ไว้เลย
เดี๋ยวทำ
เนี่ย
เดี๋ยวลกหัว
เอาขึ้นมาดิ เร็ว
ก็ทางหลัง
โอ้ยลื่นลื่นลื่นเลยนะ
อยู่ทางไหน
จะเหยียบเบ็ดนะ
เนี่ย ลื่นเลย
คามเบ็ดแล้ว ไม่เป็นไร
ไป
เดี๋ยวก่อน
ทำไมอะ
มันไม่มา
ต้องจะไปเยอะ
ไปยืนข้างหลัง
โอ้โหเราขึ้นไปอยู่เต็มเลย
เออ
แล้วจะดึงหมามาละ
มันดึงเชือกยังไง
เดี๋ยวเยอะนั้นเลย
เอา
ให้มันลอยน้ำกันดิ
ไม่ไปวะ
ไป
ไม่ลอย
เย็นๆดิ
มันไม่ลอย
ฮะ
ให้มันลอยน้ำก่อน
เอา มาดิมาดิ
ไอ้ต้องมายืนท้าย
เอา เดี๋ยวเหยียบเบ็ดไอ้เหี้ย
ไป ไป
เฮ้ยพี่
ดึงดิ
ดึงดิ
ทุกคนดึงเชือกยังไง
เอาไป
มึงต้องมายืนท้ายมึงหัวมัน
พี่
ไอ้ยังไม่ลอย
จิก
ถือดิ
หัวมันจิก
เรามายืนกลาง
ยืนท้ายด้วย
เรามายืนท้ายอย่างนี้
เราจะยืมมันคน
ยืนคนนึง
เอาไป ไปเร็วเร็ว
ไอ้ เดี๋ยวออกฝนมันสบาย
มองซ้ายแล้วอะ
ดูต่อผมเมีย ดึงเข้าไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
เออมันยังไม่ลอย
โอ้
โอ้
ฉันมาทำอะไรที่นี่
จากนักตกปลากลายเป็นผู้ประสบภัยไป
ทุกที่
ไม่แล้วก็รู้ว่าอยู่บนที
หายทุกเที่ยว
อ้าวถึงกล้อง
เดี๋ยวเราเอาขึ้น
เออไปแล้วนะ เอา
เอาดินี่
เฮ้ยมันติดเบ็ด
ไปดึง ตามขึ้นไป
เออ
เขาหลอกกันเลย
โอ้ยไป
ไปเปล่าไปเปล่า
ไอ้เหี้ยไม่ไปวะ
ยืนหน้า
ใช่เราจะมันขึ้นเยอะมันจะขึ้น
ไปแล้วมา
ไป
ไม่ต้องคว้างเบ็ดกันพอดีกูว่า
คนดี
สิบดีมันวะ ไปแล้วไอ้ตาลบตา ดูไปแชมป์มัน
อ๋อ
เป็นเลยปะ
ปิดเลย
เปลี่ยน
มันซ่าอย่าดิ
โอ้โหพี่นี่ดูดิ
เขามากันแบบเงียบเรามาแบบ
เอา สาวเข้าไป สาวเข้าไป
พี่มาเร็ว
สาวเข้าไปเอาหัวเรือ หัวเรือหน่อยดิ
ฝนก็ตาก
ใครก็เป็น
อะไรก็ได้
เฮ้ย
ยาก็ฉีด
ทำไมเรามาอย่างนี้วะ
ขึ้นมาไง
ประตูเปิด
คือทางหลังนี่ไง
เขาปลูกไว้นะ
หมดแล้ว
หมดแรง
หมดแรง
ขึ้นตรงไหนอะ
ก็นี่แหละ
ก็จะเทียบขึ้นข้างหนึ่งไงข้างหน้าชนนะ
ไม่ใช่แล้ว
เทียบข้างนี่ไง
เขาวิ่งประตูกันเราวิ่งประตูอะ อ้าว อ้าวเฮ้ยอ้าวอ้าว ผูกไปแล้วนะ
ไม่เป็นใจเลยกล้าวันนี้ ฝนแตะเลยครับ
เอาทีแล้ว
โอ้โหนะออฟแย่เลยแบบนี้เจอแบบนี้แย่เลย ลองดูครับ ไม่แน่ ไปเดี๋ยวปั้นเหยื่อก่อนครับ
นี่ออกตอนไหนพี่อะ
ตอนเย็นครับ
ออกเย็น
เพิ่งได้คว้างไม้แรกเลย
ไอสัตว์เสือพ่นน้ำ พ่นทะลุไอ้นี่มาเลย
อยู่ป่ะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่อ่ะ
ไม่ได้วิทย์ ไม่ทัน
แล้วปลาห้อยไปงั้นนะ เฮ้ยคันนี้เฮ้ย เฮ้ย มาย้อนงี้ล่ะ เกี่ยวกับน้องมาไงเกี่ยวกับน้องเป้มาบ้างเนี่ย
ผมโคตรซีกันเลย ปัดไม่ทันเลยเฮ้ย
เป้ถือดิ
ปะ
อุ้ย
เลย
อะไรวะ นี่ตอเหรอ ข้าวอะไรเนี่ย
ไม่น่ามีข้าวเป็ดไม่น่ามีก็ได้
เอ็นมันย่อนเลยอ่ะ
นั่นแหละ ไม่ใช่นั่นอะไรหัว
ติดอะไรก็ไม่รู้ อาดีครับติดอาดีครับ
รอบตัวเองเนี่ยไม่มีเหยื่อ หันมองอยู่นะ
ไหน
ว่าตรงไหนฟ้าไม่เคยพูดสักคำ
เฮ้ยปลาอะไรปลาอะไร
เน้นเลย
ยกเลยก็ได้เนี่ย
ได้ปะ
ได้ยากอะไรอะยกก็เข้ามาตรงไหน เฮ้ยมาแล้ววะมาแล้ววะ ไหนดูดิ เฮ้ย โอ้โหปลานิลมาแล้วครับ น่าดูนะ
3 โล 8
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว กูจะไปแล้ว
ตีไม่ถนัดเลยตี บ้าตี
ฝ่าย
ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ
ตีติดฟุตตีได้หาย
เนาะฝนหยุดแล้วออกทำการแสดงได้แล้ว
กินไก่ ใช่ปะ
ไกลเฉยเลย
ป่าไม่กินไก่
ไกลปาเก็ต
ฟังไกลไง
มึงกินคว้าไก่
เออ
เอ๊ะมารู้เยอะ
คว้างไปแล้วเมื่อกี้นะ
กินคว้างไก่
อ๋อ เอาเพียนมั้ง
ควงมาเลย โอ้ไม่ได้เกี่ยวปากเลยนี่ว่า
เนาะ โฟมหายหมดเลย
นี่พ่อหนุ่มคนนี้ได้ปลานิลไปแล้ว
ไม่เห็นปลามันเปล่า
เฮ้ยปลาทำไมเอี้ยงข้างมาเลย เราปลานี่วะ
โฟมมัน
ดูปลากินไม่ใช่ไง โอ้โห เจอฝูงตะเพียน
ข้างไก่นะ
ทำไมโฟมมันหาย
เด่นปะ
โอ้ยปลาอะไรวะโอ้โหบอกแล้วตะเพียน
มันเกี่ยวท้อง
ฟาวทุกรอบเล้ยโอ
โอ ยอะไรเนี่ย
้ เฮ้ยสามตัวฟาวหมดเลย
เออ เฮ้ย อะไรเนี่ย
กระจกอะ ปลาอะไรปลาฉลาดไง
ปลาอะไรก็ไม่รู้
เอากระจก
อุ้ย ปล่อยอีกอะเออ
เสียเวลา
อืม
น้อย จิโน่
เนี่ยน้อยเข้าปากอย่างนี้นะป๋า เปลี่ยนครับ ตามหาปลานิลไม่เจอเลย
เบ็ดดูตัวใหญ่อะเป๊ะ
ปลา
ฮะ
ปลา
บอกว่าขาดไง
ขาดแน่ละ
น้ำมันเลยไหล
ปลากินน้ำลายเลยอันนี้ เอ๋ละเอ๋ประเด็น
ไหนอะ ปลาอะไร หมอบัตเตอร์ไหมเฮ้ยมันสู้อ่ะ
เน้น
เฮ้ยปลานิน ค่อยๆเดี๋ยวหลุด
วิ่งก็มี
กูตื่นมาคว้างไว้เนี่ย
สุดๆอ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ขึ้นแล้ว
นี่ยังไง
ไปยังดีพี่
ใช่ยังดีดีก็ตะเพียน
ย้อนเอาไว้
ได้ทิ้งทุกคนแล้วเนี่ยตัวนี้
เฮ้ยฟินฟอกเอาเรื่อง
แสดงว่าเหยื่อเราใช้ได้เนี่ย
10 ไม้ 20 ไม้แล้วมั้ง
มันไม่ทันปลาตะเพียน
การเราไม่ระวังฮะ ไปโดนไปเขา
ไหนเนาะยกมือ ฝนมันตกด้วย
วันนี้กินเลย นี่แสดงว่าพี่ มีช่องนะช่องตกปลานะ
ครับ
ใช้ช่องอะไร
วิชาหากิน
นะ
วิชาหากิน Champ Channel
อ่ะ สุดๆอ่ะ
โอเค
หืม เป๊ะปานิน
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไม่อยู่
พันดิ
ไม่อยู่ไม่ใช่
เลยหนักหมด
ไม่อยู่ไม่ใช่ หนักเหยื่อ
หลักเยอะแผลดูครั้ง
ไม่อยู่ไม่ใช่ ไม่ใช่นินว้ายปลาตะควงสว่าน
ได้ก็ดูเยื่อ
ตัดคลิปเลย
ดูเยื่อให้หมดเลย ดู
ปลาตะเพียน
เฮ้ยเหนื่อยเหรอครับ
ปลาตะเพียน
ทำยังไม่ไหววะเฮ้ย เหนื่อยอ่ะโอ้ยได้มาเลย
ผมเล็กมี เฮ้ยมาย้อนนะตานหมุนให้ยัง
พูดให้แล้วนะฮะ แต่ว่าเดินกันนี่แหละ
มาอะไรไป สี่ดาวหมองสามคราว ไปขึ้นมาคืนหน้าไม่ไหว ไปวงตัง นี่ไหน อีสุดยอดละ
อยู่ปะ หนักเหยื่อหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ
หนักเหยื่อเปล่า
ควงเขาเปล่า
ไม่รู้ว่าควงหรือเปล่า
ขวงสว่าน
เออติดอย่างอื่นมา เหนื่อยใจ อะไรจะได้ที่เนี่ยมัน
โอ้ยพี่ปลาอะไรนั่นหมดแล้ว
กินแล้วนะ
ปลาอะไรมันไล่ตุ๊ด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 กันวะ
โด
ใช่พี่
ไอโดปะ
แล้วปลาอะไรจะมากินแล้วกัน
ไอโดไล่ลูกปลาได้ไล่ปลากระโจนหมดอ่ะ
อืม
ผมว่าเอ๊ะเห็นหลายรอบเลย
ไอโดไล่ลูกปลากระจายเลย
ไล่โดมาแล้วรับปลานิลมา
นอนเลย นะ
ต้องวางกันแล้วเบ็ด แขน หัวเรือหัวเรือ หัวเรืออินโด แขนที่หาย
ไปไหนมา มาหาใคร
เปล่าข้าว
คุย
เอาคุณออฟถูก ไป
ทำไมต้องเหนื่อยเลย ไปกินข้าว
อะไรกะ โอ้เกี่ยวหลังอ่ะ โอ้
เปิด
ไม่ยกปลาเข้ามาข้างในก่อนหรอกเออ
ใครเขาเปิดตาม
ครับ
มองแบบพี่ฝ่าย เราแค่ผ่านมาเจอกัน
อยู่ปะเนี่ย
ลูก
เหมือนอยู่เลย
มันตื้อๆแต่ไม่รู้มันตื้ออะไร
พี่เคยวิทย์ยังไง
วันนี้สายย่อนเยอะหมด
เฮ้ย เที่ยวของเขาปะ
นะ เกี่ยวของเขามาสองอันสามอันเลยเหอะ
ก็มันอยู่ตรงนี้แล้วเขาจะคว้าไปทางไหนอะ
เออเอาขึ้นมาก่อนแล้วก็แกะบอกเขา
เก่าครับ
เอ๋ต้องคว้างตรงตรงตรงอย่างเดียวเลย
ล่าง
ติดด้วย
มีความจริง
ฝนก็ตกแล้วนะครับ ป่าเอ้ยอย่าเดี๋ยวก็โดน
แล้ว
มาอีกแล้วครับโอ้โห
แต่อ้วนจ้ะ
ติดสองตัวเลย ติดปากด้วย
ไอ้เหี้ยติดอะไร
โหไม่ได้เข้าปากอ่ะ ไม่เข้าปากอ่ะเนี่ยมันไม่เข้าปากเนี่ยหรอ
แต่ก็ได้แล้ว
เอาแกหน่อย
มันไม่เข้าปากนะ
เป็นฟอกลำระเบิด ของแท้
แกะดิ ตกหลุม
เยี่ยหัวน็อต
นี่ ไหนดูดิมัน ไม่เข้าปากแล้วนะ อะไรวะ
เฮ้ยพี่ออฟกระชังก็มีสองตัวเลยยังไง
โหกดเขาแกะข้างล่างนี่แน่ ปลาตัวนิดเดียว
กดล่าหลุมตอนนี้
ดึงอยู่งั้นแหละ
คมจัดเบ็ด
ไม่เกี่ยวปากยังติดอ่ะ เกี่ยวปลาพอเกี่ยว เป็นคนอื่นอีกหมดเคยขันละหอยเป้กินนะ วัดได้แล้ว ฝนก็ตกปลาก็กินครับ
ใส่คู่ไม่ใส่เลย
ยุ่ง อันนี้อะไรเหยื่อหรือจะไปขุดหมา อยู่ปะเนี่ยอยู่เปล่า ติดปลา ติดข้าวใคร
ตัวใหญ่อยู่นะตัวนี้
เฮ้ยปลากินอันนี้ ติดอะไรมาวะลืมมาเลย ปลาเหรอ จริงวะนะ ไอ้ ทำไมซ่าอย่างนั้นนะ ไหนอะ เฮ้ยปลาเหรอวะ ปลาตะเพียนติดข้างโอ้โหคันฮิ
โหตัวใหญ่นะ
โอ้ยถือว่าทำไมอย่างงี้มันติดอย่างงี้มันก็ไม่มาดีนะ
มันเพิ่งมาเตี้ยวกุ้งตอนนี้
โอ้ดีเลย เค็มได้
ยังไม่ทันละคันเลย
รู้คนละ
เหยื่อดีครับ
ไม่เกี่ยว
เหยื่อเทพบรรทม
ดูว่าช้างมาเน้นเต็มเลย
มาอีกแล้วครับระลอกสอง ตกอีกแล้ว
ของ
2 3 4แล้วก็ไม่รู้
เลยสองแล้ว
นี่ครับ ตกแล้วตกแล้ว ขาวโป้นมาเลย
ส่งจ้าให้ส่งให้กดด้วยนะ เอาเปล่าใครเอามั่ง
เดี๋ยวกินก็เอง
กินที่บ้าน
เรียบร้อยครับ จากนักตกปลา
แล้วที่ว่าที่หายแล้วเล็ก
กลายเป็นผู้ประสบภัยอีกแล้ว โอ้โห <laughs> ฝนซาดทะลุช่องเลย โอ้โห สนุกละ ปลากินดีจัด ปลากินดีอะไรล่ะ มึงดูอะไรอย่างเงี้ยปลาอะไรจะกินนะ ไม่ใช่ตกธรรมดานะ โอ้ เรียบร้อยครับ เก็บ กาเดียวนะครับ ก็เป็นเนี่ย สายขาวอย่างเดียวเลยวันนี้ขาวล้วนเลย นี่ครับจะมีน้องออฟกับน้องเป้นะครับได้ ปลานิล เรียบร้อยครับ แบบนี้ก็ ปลาไม่กินแน่ ติดตามเจอกันคลิปหน้าครับผมดู เข้ามุมครับ
ไอ้เรื่องอยู่ตกน้ำหลวงเลย
อายุเข้าพอดี
ตกน้ำหลวง ดูว่าดูว่า
ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับ ไปหัวเรือ หัวเรืออินโดไป
ดู
เอาเหรอโชว์หัวเรือ
หมดแรงแล้ว
มึงกดหัวเรือดิมึงบอกให้จังหวะด้วยดิ เออครับบอกให้จังหวะด้วย
เหนื่อย
เหี้ยฟ้าก็แรงฝนก็ตก
เฮ้ย
ที่เรายืนก่อน
ไม่มัน
มันไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆเป๊ะมันค่อยๆเออ
การที่ไปดึงอ่ะนี่มันไปไม่ได้เลยมันจะ เนี่ยครับมันได้เดินไปแล้วมันเอียงเลย
ใจเย็น
เอียงดิมึงถ่วงไว้ก่อนกดหัวเรือไว้เอา
ไปไม่ได้ไปแล้ว
ให้จังหวะด้วยเร็ว
ตายแล้วไม่ใช่คนดึง
ข่าวมาช่วยคนเดียวได้อะมากันคนเดียวคนละ
โอ๊ย
โอ้ หลับแค่นี้หมดเลย เดี๋ยวจะช่วยนึงเลย
อย่าไปตื้อ